สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้กินส้มตำนะครับ ส้มตำกับไก่ทอดนะครับ นะ ส้มตำกับไก่ทอดแซ่บๆ เลยครับ สั่งไปปะป่งอีกนะ ส้มตำไก่ทอดนะครับ ตั้งเหนือสุด ถ่ายแดง น้ำพองมากอะ โอ้โห สุดยอด นี่ฮะ ตั้งเหนือสุดแทงกำ
มา มา นั่งไหน มาเหอะ มา
นั่นเดี๋ยวเอาไก่ปั้นพอ เฮ้ย ปัง วันนี้ให้บ่าวปังเขาเป็นคนใส่ไมโครโฟนนะ ว่ากินแซ่บบ่ ขึ้นมาใกล้ๆ
ไก่
นั่นแหละ
ถ้าผีนั่นอยู่ไหนฮะ
ก็เลย
มานั่งไหนวะเนี่ย
กินเลย
นั่งไหน เดี๋ยวข้ามนั่งไหน
พัก กินข้ามนั่งกินนะ
กินไหน
เอ้ย เสียงมาอยู่ไหนก็แล้ว ชุดมั่งไหนปัง
อยู่ไหน เขาโคก
สวัสดีค่ะ กูก็ฮะน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินได้ไหม เล็กๆ โอ้ สุดยอด
กินเด็ก
กินนะ กินไก่ทอดด้วย กินไก่ทอดก็แบบนี้แก้เผ็ดเนาะ เดี๋ยววันนี้มนไม่ออกกล้องแล้วกันนะ
กินจ้ะ กิน
ผัก
จะเปิดนะ
เจ้าให้เสียงดังๆ แหละ งัด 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 นั่นแหละ นะ ทอดไก่ให้กินด้วยนะครับวันนี้ น่าสนุกกล้องแล้วชัวร์ก็ไม่ได้ออกเฮียหมอ ยอด ของหวานอ่ะเว้ย นั่นแหละ ครบกินนะไอ้ ไปเลย น้ำใหญ่ เอาสองคนสองมือ นะ เกี่ยวให้หลังๆ เงยๆ นั้น ช้อน ฟังเสียงเกี่ยวออกมาปังแล้วนะ มีเสียงดังบ่นะฮะ หายเลย หยิบการให้หาย
กินไง ชอบกินอ่ะ เนื้อน่ะ เจียวยำพริกมาเผ็ด
โถนั่นครึ่งอ่ะน่ะ
มันถึงมาหรอเนี่ย มันดีที่ไหนเลย
ไอ้เนี่ย นี่ไก่เลย
เอ็นเอาขาเขาเอาได้อีกเอาขาเขา
เฮ้ยใจขาล่างบอลอ่ะ เอาย่ำขา
กินเลยกินเลยกินเลยครบกินหมดน่ะ เนื้อมันน่ะกินอ่ะ จะตัวนั้นน่ะ ว่าน่ะ
น้ำผักมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังกอง เออปันกองนั่งห้อย
แม่นางได้ไอ้บ้านเลยเหรอ
ไข่ส้มเครื่อง
เอาปั้นแหละ
เออกินเลยกินเลย
กินเนี่ย
ไม่เป็นไรกินไว้กินให้มันยังไงกินแบบเหมือนจังว่า ให้มันเอาบานน้ำมันอีแน่ เครื่องพึ่งออกกล้อง แล้วอีกหน่อยเป็นยูทูบเบอร์ได้ไงเนาะ นายครับไข่ช่วงเครื่องเหอะเล็ก
ทำไม่มันล่ะ
เออใช่บนช่วงเครื่องใช่บนเตาหม้อให้เดี๋ยว ไม่เป็นไรยัง นั่นเอ้ยจะหมดแล้วเฮ้ย ให้เด็กๆกินนะครับมัน
เอานะ
อันเดียว นั่ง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 
ไม่ใส่พริกเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่า เด็กๆกินนะ ถ้า10 นาทีก็ลากกันก็เองนะก็เองนะเพื่อ
ၶႂ်ႈၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။
ၶႂ်ႈၼႆႉ လႄႈ မႃး
ၽဵတ်းၼႃႇ ၽဵတ်းယဝ်ႉၼႃႇ ၽဵတ်းၵိၼ်ၼႃႇ ၽဵတ်းၵိၼ်။
မႃးၼႆႉ လိုၼ်းၼႆႉ။
ပေႃးၵေႃႈဢွၵ်ႇဢႃႈ ဢၢႆႈၸၢႆးမၼ်းၼႃႇ ၼႆၵႂႃႇ ၵမ်းဢဝ်ဝၢၼ်ႇ ၸိူင်ႉႁပ်ႉပိင်ႈၼႆတႄႉၼေႃႈ ၼမ်ႉၸေႃႉဢႃႈ ၵေႃႈၵိၼ်လႄႈၵွၼ်ႇ။ ၽဵတ်းဢႃႈ ၶႆႇလႆႈလႆႈ ၶႆႇလႆႈ ၽဵတ်းဢႃႈ။
ၽဵတ်း။
မၼ်းဢမ်ႇၸေႃႉ။
ဢဝ်ၽဵတ်း။
ၽီတၢႆဢႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ။ ဢဝ်လႄႈၶႃႈ။
ႁႃႉ။
သၢၵ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ဝႃႈ ဢၢႆႈၸၢႆး။
กินหมดแล้ว
ใครชวดหรอวะ
ช่วยแหละ
ตัวชวดเราคนไหลนะชวดไหลป่ะ ตาขึกนะ เพียงขึ้นบ้านเนี่ยสุมาก็นั่นอะไร
ชุบเชียวมันอิน
ไปมาอีกนะ เอ้ยกินกันอ่ะ
อันจักเหมือนแม่ของเนี่ย
อันชุดนั่งไงปะ ชุด ชุดนั่งใช่
อ่า ช่วยได้อาไปด้วยเนาะ
ไปกับแบบไป
ช่วยอะไรก็ช่วยบ้าง
ใช่
อะไร
ฉันว่าเที่ยวน่ะ
มาก็ว่ามาว่าก่อน
สวัสดีครับยังก็
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
นายเยสมั้ง
เจ้าของห้างลุง
หมดเรื่องเลยค่ะ
ทำไม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไม่เป็นไรก็
ไหนปืด
สวัสดีค่ะลาพี่น้องไว้ก่อนนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับ